สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนในเรื่องการทดสอบค่ายุบตัวของคอนกรีตนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ การทดสอบค่ายุบตัวของคอนกรีตนั้นนะคะ เราจะใช้เพื่อทดสอบหาค่าข้นเหลวของคอนกรีตในสภาพที่เป็นเหลวนะคะ โดยใช้วิธีการทดสอบหาค่ายุบตัวเพื่อตรวจสอบความสามารถในการเทคอนกรีตค่ะ ขั้นตอนของการทดสอบนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนของการทดสอบ โดยจะตักคอนกรีตใส่ลงในโคนที่มีลักษณะเป็นกรวยตัดยอดให้ได้ 3 ชั้น โดยในแต่ละชั้นจะมีปริมาณเท่ากันค่ะ และต้องตำด้วยเหล็กตำทีละชั้น และค่อยๆยกโคนขึ้นอย่างช้าๆค่ะ ค่ายุบตัวเหมาะสมสำหรับงานก่อสร้างในประเทศไทยจะมีดังนี้ค่ะ 1. คอนกรีตสำหรับงานพื้นถนนสนามบิน ค่ายุบตัวเหมาะสมคือ 5 เซนติเมตรบวกลบ 2.5 ค่ะ 2 คืองานทั่วไปค่ายุบตัวที่เหมาะสมคือ 7.5 เซนติเมตรบวกลบ 2.5 3. คอนกรีตสำหรับงานฐานรากมีค่ายุบตัวเหมาะสม 10 เซนติเมตรบวกลบ 2.5 ค่ะ 4 นะคะ คือ งานคอนกรีตปั๊มค่ายุบตัวเหมาะสมคือ 10 เซนติเมตรบวกลบ 2 ค่ะ 5 นะคะ คืองานคอนกรีตเสาเข็มเจาะเล็ก ค่ายุบตัวเหมาะสมคือ 10 บวกลบ 2.5 ค่ะ งานเสาเจาะใหญ่จะมากกว่า 15 เซนติเมตร และงานฐานรากแผ่ขนาดใหญ่ก็จะมากกว่า 15 เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ